Whoa, whoa, whoa. Caught in a bad romance.
ค่ะ แก้วค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ครบเดือนอีกแล้วนะคะ เดือนเดือนหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ก็วันนี้จะมี Favorite นะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน สิ่งที่ชื่นชอบในเดือนนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ มี หลายตัวอยู่นะคะ แต่ก็ซ้ำๆเดิมเพราะว่าใช้ไปใช้มานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่สกินแคร์ก่อนเลยนะคะ ก็มี พวกครีมอะไรอย่างนี้ก็ยังใช้แบบที่เคยรีวิวสกินแคร์ที่ใช้ประจำไปนะคะ แต่ก็มี ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ ก็คือไม่ใช่ได้มาก็คือซื้อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น ยาแต้มสิวนะคะของยันฮี มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็คือใช้แล้วดี ก็คือแก้วจะไม่ค่อยเปลี่ยนที่ยาพวกครีมแต้มสิว เพราะว่ามีเฉพาะช่วงมีประจำเดือนเท่านั้นนะคะ ก็เลย อ่ะ ก็ไม่ได้กลับบ้านมาเกือบจะสองเดือนแล้วนะคะ ก็เลย ครีมมันหมดนะคะ ก็เลยลองซื้อตัวนี้มาใช้นะคะ ปรากฏว่ามันใช้ดีนะคะ ก็คือสิวหัวช้าง ที่กำลังจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะคะ มันก็แบบพอแต้มไปมันก็หายนะคะ ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของเดือนนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ ก็มาอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็น Cleansing Oil นะคะ ของ Biore นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นเช็ดทำความสะอาดหน้าเป็นทิชชู่นั่นเองนะคะ ก็ไว้ คลีนเครื่องสำอางนะคะ ก็ ใช้ไปได้หลายอันแล้วก็คือเช็ดแล้วมันสะอาดดีนะคะ ก็ตัว ที่มันเป็น Makeup Remover ตัวนั้นก็ชอบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของเดือนนี้นะคะสำหรับเจ้า Biore ตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็มาต่อกันที่ อย่างที่สามนั่นเองก็จะเป็นสองตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นโคนหน้าขาวนะคะ ก็เคย เห่อไว้ เห่อไปแล้วเนาะ เห่อเปิดถุงอะไรเงี้ย ก็ลองใช้มา ก็มาร์กทุกวันเลย พอกทุกวันเลยนะคะ ความรู้สึกที่ได้ก็จะแบบ มันจะเย็นๆหน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันแบบเหมือนขาวขึ้น เพราะว่าใช้คู่กับอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เจลขัดนะคะ ก็แก้วก็จะขัดตัวนี้ก่อน ก็ขัดแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบแผ่นๆแบบลอกๆลอกๆออกมาเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าใช้ดีมากเลยนะคะ มี เอ เอ เอช เอ นะคะ ก็ช่วยให้ผิวหน้าเราขาวขึ้นนั่นเองนะคะ ก็มาต่อกันที่เมคอัพกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Native นั่นเอง ยู วี Powder นะคะ ตัวนี้จะเป็น สูตรเพิ่มความขาว Whitening นั่นเองนะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่นนั่นเองนะคะ ก็ใช้ดี ราคาถูกนะคะ สีก็จะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ ทาก็จะทำให้หน้าแบบ คุมความมันไหมไม่คุมเท่าไหร่เนาะ ก็แบบเหมือนเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาแต่ว่าเข้ากับผิวแล้วก็โอเคนะคะ ก็ชื่นชอบมากแล้วก็ราคาน่ารักด้วยค่ะ มาต่อกันที่ Blush On นะคะ ก็จะเป็นคู่กันเลยที่ใช้ประจำนี่ก็ทาแบบ เพราะว่าช่วงนี้นะจะแก้วจะไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะ ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่แต่งหน้าเยอะนะคะ ก็จะเน้นประมาณแบบแก้มแบบให้แก้มแบบชมพูไปเลย แล้วส่วนตานี่ก็จะแบบน้อยมาก บางทีก็ไม่กรีดตานะคะ แต่วันนี้กรีดตานะคะ ก็เลยจะเน้นสองตัวนี้ก็เลยใช้บ่อยมากเลยแล้วนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นแปรงของ Eco Tool นะคะ เป็นแปรงปัดปัดปัดแก้ม อย่างนี้นะคะ ก็ปัดขึ้นไปอย่างนี้นะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Blush On ของเอลนะคะ สี Pink Passion นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้ดีแล้วก็ใช้ได้นาน สีแบบเห็นไหมอะ สีแจ่มมาก แต่ทาออกมาแล้วจะได้ลุคที่แบบออกหวานๆแบบนี้นะ ค่ะ ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบสองตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะคะสำหรับเดือนนี้ เพราะว่าเน้นแก้มเป็นพิเศษเนาะ เดือนนี้แต่งหน้าแบบเน้นเน้นแก้มมากเลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ที่ชอบมากๆแล้วมันก็หมดแล้วด้วยนะคะ อันนี้คือนิมออร่านั่นเอง แต่เป็นแบบซอง เพราะว่าน้องในแฟนเพจแก้วเขาส่งมา ส่งแบบหลายๆอย่างรวมกันมา แก้วก็เลยลองใช้ เพราะว่ารู้จักนานแล้วแหละนิมออร่า แต่ว่าไม่เคยลอง เพราะว่าเป็นคนหน้ามัน ก็เลยไม่อยากใช้อะไรที่มันแบบทำให้มันเพิ่มนะคะ ก็แต่ว่าพอมาลองอันเนี้ยคือทาแบบ ทาแบบทั่วทั้งหน้าเลยไม่ได้นะ คือเป็นแก้วเป็นคนหน้ามันนะ ก็ทาทั้งหน้าไม่ได้ แต่ว่าเอามาทาตรงช่วงเนี่ย เห็นไหมมันหน้าเราจะเงาเงาตรงนี้นะคะ ตรงแก้ม เพราะว่าแก้วอ่ะก็ทำ how to ไปแล้วนะคะ แต่งหน้าก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะว่าแต่งหน้าแบบลุคประมาณแบบเงาเงาแบบนี้นะคะ แต่งยังไงนะคะ เดี๋ยวก็คลิกเข้าไปดูกันได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับเจ้านิมออร่าอันนี้นะคะ ก็แก้วไปหามาแล้วแหละว่าแบบซองนี้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าแบบขวดรู้สึกมันจะแพงมากเลยนะ อืม ก็แบบซองอันนี้คือมีตามขายพวกร้านเครื่องสำอางทั่วไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นสามซองห้าสิบบาทไปถามมาแล้ว เออ ก็ถ้าหมดเกลี้ยงเมื่อไหร่ก็จะไปสอยมานะคะ เพราะว่าติดใจ เพราะว่าชอบแต่งหน้าลุคแบบนี้ แลดูแบบมีสุขภาพดี แต่จริงๆแล้วระหว่างวันมันก็มันนะ แต่ก็ซับนิดหนึ่งช่วงแบบจมูกตรงเนี้ยนะคะ ก็โอเค ชอบมาก แล้วก็มาที่ อายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์ก็จะไม่ค่อยได้ทามากนะ แต่ที่ชอบก็คืออันนี้ เป็น แม็ก Pigment เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ้ย มี แม็ก ได้ไงนะคะ ก็ที่สาวๆในแฟนเพจเหมือนกัน ก็คือส่งมาให้พี่พึ่งนั่นเอง ก็ขอบคุณพี่พึ่งนะคะ คือส่งมาให้แก้วหลายตัว แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือมันเลิศนะคะ คือมัน pigment แล้วมันใช้ได้เป็นสิบปีเลยมั้ง คือ pigment มันเลิศมาก สีฟ้ามี shimmer นะ แต่ว่ามันไม่ได้มี shimmer เยอะมาก อ่ะ แบบเนี้ยใช่แล้วทาแล้วก็รู้สึกว่าตาจะสว่างขึ้นนะ ก็เลยชอบ ใช้ก็คือถ้าแต่งตาเงี้ยก็จะเอามาทานิดๆนะคะ มันก็จะแบบให้ความแบบเหมือนตาสว่างขึ้นอะไรเงี้ย แก้วก็ชอบมาก ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนี้คือมีมานานมากแล้วตั้งแต่ เริ่มแต่งหน้าเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Etude Aloha นะคะ Limited Edition นะคะ ที่เป็น Limited เพราะว่าตอนนั้นที่สั่งมา ดูซันดาร่าหรืออะไรอะ่ะ เป็นโฆษณาก็เลยอยากได้ แล้วดูดิ บางอันก็สีเละไปหมดแล้วนะคะ ก็สีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีพวกสีทอง สีขาวอะไรอย่างนี้ สีที่หมดหมดนี่สีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้จาก palette นี้แล้วก็เอล เอลด้วยแต่ว่า นี้ไม่ค่อยได้ทาตาเท่าไหร่นะ ก็จะใช้แค่สีทองตัวนี้แบบมาไฮไลท์ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อความวิ้งวิ้งให้กับดวงตาของเรานะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบสำหรับสองนี้นะคะสำหรับอายแชโดว์นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ของเมคอัพก็จะเป็น ทีนนะคะ Glow Wing Shimmer Powder นะคะ เป็นแป้ง แป้งแบบ แบบนี้นะคะ ก็ แอนนะคะ เพื่อนในแฟนเพจเนี่ยแหละก็ส่งมาให้อีก เพราะว่าไม่มีอะไรที่ซื้อเองเลย เพราะพักนี้ไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางเลยนะ จริงๆ คือซื้อน้อยมากซื้อแป้ง แป้งตลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่า อายไลเนอร์ที่มันถ้ามันหมดนะ ที่ซื้อตอนนี้ก็น้อยมาก เพราะอย่างอื่นมันใช้ได้แก้วก็ยังไม่ซื้อ เพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้าจริงๆอะไปเรียนแบบไม่ได้แต่ง มันจะเป็นแบบ พับมาให้อย่างนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ ก็เป็นแป้งฝุ่นนะคะ แล้วมี shimmer ถ้าสมมุติต้องการความวิ้งนะ ก็แก้วจะทาช่วงนี้ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบของแก้วเดือนนี้นะคะสำหรับแป้งมิทีน Glow Wing Shimmer Powder ตัวนี้ค่ะ ก็มาต่อกันที่ผิวตัว กันบ้างว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ก็คือใช้มาตลอดเลยนั่นเอง เคยเห็นกันไหมนะคะ แป้งตาเต่า เต่าเหยียบโลกนั่นเองนะคะ ก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆตาเนาะ มีตามขายร้านเครื่องสำอางอย่างนี้ อันนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะคะ ถ้ายังไม่รู้ อันนี้ไว้ใช้ทาเต่า นั่นเองนะคะ แก้วจะไม่ใช้ พวกโรลออน ไม่ใช้อะไร เพราะว่าจุกแร้ดำนั่นเองนะคะ แต่ว่าใช้อันนี้ มานานแล้วก็ปิดกลิ่นตัวได้โอเคเลยนะคะ ถ้าไม่ได้แบบหนักมากจริงๆนะ ก็ถ้าหนักมากจริงๆก็ต้องมีน้ำหอมช่วยบ้างนะคะ ซึ่งแก้วก็มีช่วยบ้าง แต่ว่าตัวนี้มันก็เอาอยู่นะคะ แล้วที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนั่นเองนะคะ สามสิบเก้า บาท อันนี้แก้วซื้อมายี่สิบเก้านะคะ แต่ปกติซื้อสามสิบเก้า แต่ว่าไปเจอร้านหนึ่งขายยี่สิบเก้า ไม่รู้ว่ามันมีของปลอมหรือของอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าก็มาเทียบกันแล้วมันก็คล้ายกันนะคะ สำหรับแป้งตาเต่าเหยียบโลกก็ชอบมากมาก แล้วที่ชื่นชอบสำหรับครีมนะ คือแก้วไม่ได้แบบอยากขาวเป็นแบบพวกเอาครีมแบบพวกทาตัวขาวมาทาอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่าก็อยากลองเหมือนกัน แต่ว่า แบบผิวเหลืองมันคงไม่ work อ่ะ ก็ครีมบำรุงผิวสองตัวที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็น Nivea นะคะ Body ยู วี Whitening Serum เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ พี เอ บวกบวกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะ ใช้ทากลางวัน เพราะว่ามีกันแดดก็เพิ่งซื้อมานั่นเองแหละ ก็ใช้ได้ประมาณอาทิตย์จะสองอาทิตย์แล้วสำหรับตัวนี้นะ ก็แบบใช้ดีใช้แล้วรู้สึกว่า มันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันก็ทาได้ สะดวกดี คือแบบเนื้อมันเป็นเนื้อเซรั่ม อย่างนี้ ก็คือทาแล้วมันซึมไปเลย ซึมแบบไว นี้นะ ก็เลยชอบเป็นพิเศษสำหรับเจ้านีเวียนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นยูเซอรีนนะคะ ยูเซอรีนตัวนี้ นะคะ ก็ใช้ตอนกลางคืนทุกคืนเลยนะคะ มันจะเป็นแบบเซรั่มเหมือนกันนะคะ มันเนื้อมันแบบใสมาก แต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้นมากเลย คือตื่นมาแล้ว ผิวนิ่มแบบเด้งดึงเด้งดึงนะคะ ไม่ใช่ไขมันนะ แต่ว่าผิวนิ่ม ใช้ดีทั้งสองอันเลยนะคะ ก็เป็น favorite ประจำเดือนนี้ด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็น favorite ทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนนี้ของแก้วนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ของแก้วเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของแก้วด้วยนะคะ ถ้าชอบอ่านรีวิวอ่าน Blog ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lifestylehattaya เจ็ดสิบ ดอท คอม นั่นเองนะคะ ก็มี how to แต่งหน้านะคะ ลุคคล้ายๆแบบนี้ นะคะ แต่ว่าเป็นแบบภาพนิ่งเนาะ ถ่ายเอามันจะเห็นชัดเจนกว่า ก็เข้าไปดูกันได้ที่ Blog ของแก้วเลยนะคะ ค่ะ ส่วน how to แต่งหน้านะคะ ที่หายไปนานเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้จะแต่งลุคอะไรออกมา เพราะว่าเครื่องสำอางก็ยังไม่ค่อยได้ซื้อใหม่นะคะ แต่ก็เดี๋ยวว่าจะทำเร็วๆนี้แหละค่ะ ก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Caught in a bad romance. Whoa, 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 caught in a bad romance.